ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาปลูกพริกครับพี่น้อง ครับ เมื่อวานนี่ก็ได้ฤกษ์ดีครับพี่น้อง ฤกษ์งามยามดีครับพี่น้อง ปลูกบักพริกครับพี่น้อง พริกของเราสำหรับผู้ที่มักคลิป อ่า การเกษตรครับพี่น้อง อ่า ที่นี่มีความรู้มีคำตอบครับพี่น้อง พี่น้องได้ชม ว่าวิธี การเมื่อวานบ่ได้ถ่าย อ่า วิธีปลูกครับพี่น้องครับ เพราะว่า เนื่องจากว่า อ่า ยุ่งยากหลายอย่างครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ อ่า ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องมาอัปเดต อ่า หลังจากที่ย้ายต้นกล้าออกมาปลูกครับพี่น้อง เราก็ได้ใส่ปุ๋ย อ่า รองพื้น ใส่ปุ๋ยรองพื้นนำพี่น้อง เพื่อว่า อ่า ปลูกแล้วก็มีสารอาหารได้กินเลยครับพี่น้อง นี่ปลูกได้เมื่อวานครับเพิ่งปลูกเมื่อวานครับ อ่า ระบบกาก็คือกาใส่ถาดครับพี่น้อง หลังจากย้ายต้นกล้าครับในสองสามมื้อเราก็ จะทำการ หยอดปุ๋ยครับพี่น้อง เป็นอันดับต่อไปครับพี่น้องครับ สำหรับ ครับในโอกาสช่วงนี้เป็นช่วงที่เวลาที่เหมาะสมครับพี่น้อง สำหรับ ปลูก พริกครับพี่น้อง ฝนก็ถือทิ่มช่วงพอดีครับพี่น้อง เป็นโอกาสดี เบี้ยอาจจะยาวนี่ครับพี่น้องจักหน่อยเพราะว่า ช่วงนี้ฝนบ่ตกก็พอดีครับพี่น้อง ถ้าฝนตกก็ อาอาจจะเฮ็ดให้ ล้ม ครับ ต้นล้มแล้วก็บ่ดีปานใดครับพี่น้อง ไปพาพี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้องครับ สำหรับ อ่าสำหรับใส่ดึงสายยางครับพี่น้องตอกลักครับพี่น้อง ลักสองข้าง อ่าแบบสลับฟันปลาครับพี่น้อง ดึงสวนไปสลับไปสลับมาครับพี่น้อง ดึงสลับไปแล้วก็สลับมาครับพี่น้อง ครับ ปลูกเมื่อวานครับพี่น้องครับเบี้ย เบี้ยอาจจะยาวเลยครับพี่น้อง เฮ็ดแบบยกร่องยกแปลงครับพี่น้อง เฮ็ดฮางหมูระบบฮางหมูครับพี่น้อง สำหรับพริก ก็เป็นพริกพันธุ์ใหม่ครับมัน อ่า บ่ได้ปลูกสายพันธุ์เพชรดำคือเก่าครับพี่น้องเพราะว่าเพชรดำมันก็มีข้อเสียคือว่า หน่วยจะบ่ดกครับพี่น้องแต่ว่า ต้านทานโรคดีครับพี่น้อง ครับบักพริกเขาก็ได้ปลูกแล้วแล้วครับพี่น้องลงดินละ หลังจากกามาได้เดือนหนึ่ง อ่าเป็นฤดูกาลช่วงปลูกพริกอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องกลับมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง ครับ อ่า มาอาจจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง หลังจากที่ ห่างหายไปโดนบ่ได้เฮ็ดคลิปครับพี่น้องเนื่องจากว่า อ่า มีงานงานหลายอย่าง ก็เลยบ่ได้ถ่ายลงครับพี่น้องเพราะว่าเร่งรีบนำการงาน ครับ ชมบรรยากาศ ยามแลงๆครับพี่น้อง ยามค่ำยามแลงครับพี่น้อง สำหรับ บ้านนอกบ้านนาเฮาครับพี่น้องครับ บรรยากาศง่ายๆ ทางผลสูดผลครับพี่น้อง สุดผล เป็นผักบุ้งครับพี่น้อง ผักบุ้งครับพี่น้อง เป็นฤดูกาลช่วงปลูกพริกแล้วครับพ่อช่วงนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องปลูก เบี้ยกระบอกงามปานใดแต่ว่าก็ พอปลูกได้ครับงามกว่าคูปีครับพี่น้อง ก็บ่แม่นสายพันธุ์เพชรดำคือเก่าครับพี่น้อง อืม มามา เอา เป็นเบี้ยที่เหลือครับพี่น้อง เอาไว้สามครับพี่น้องเวลาหาฝนตกมาแห้งก็ พอได้สามครับน้ำหิมน้ำห้อยครับพี่น้องครับ ยังเหลือครับพี่น้องยังพริกขาว พริกขาวแน่แล้วก็ ครับ พริกขาวพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงครับม่วน นี่ครับพริกกะเหรี่ยง พริกขาวพริกกะเหรี่ยงครับพี่น้อง งามงามเบียร์ครับพี่น้อง ลกผักบุ้งออกก็จะปลูกครับพี่น้อง นี่เป็นสายพันธุ์ อ่าพริกกิโลครับพี่น้อง พันธุ์พริกกิโล เมล็ดซื้อเป็นกิโลครับกิโลละสี่ร้อยห้าร้อย ครับ ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง เบี้ยพริกของเฮากำลังเหลือเหลืออยู่ครับพี่น้องครับ อ่าจะล่อไว้สามครับพี่น้องครับ อ่า ทดลองปลูกพันธุ์ใหม่ครับพี่น้อง ทดสอบเบิ่งว่าจะดีคือเพชรดำบ่ครับพี่น้อง ภูมิการต้านทานโรคหรือว่าอ่าความดกของหน่วยครับพี่น้องจะดกบ่ครับพี่น้อง จังทาไปชมกันครับพี่น้อง จะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง กับพริกสายพันธุ์ใหม่ของเฮาเพื่อเป็นการทดลองให้อ่าผู้ นิยมชมชอบในการเฮ็ดเกษตรครับพี่น้อง หรือว่า เป็นทางเลือกให้พี่น้องครับได้เลือก ปลูกสายพันธุ์ที่ดีแล้วก็หน่วยดกครับพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องเนาะโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสำหรับผู้ สวัสดีครับ